คือเรื่องที่เราจะต้องฝึก แล้วก็เรียนหนังสือนี่ต้องเอาใจใส่ นะผู้เป็นได้รับหน้าที่อย่างท่านมหาสธรท่านมหาสมัยเนี่ยมอบหน้าที่ให้แล้วก็ ที่เรียนหน้าที่ก็ทำไปตามด้วยที่ขาดโรงเรียนอย่าปล่อยเข้าไปเพราะว่า ถ้าปล่อยเข้าไปก็มันจะชินจะเคยเสร็จแล้วก็เฮ้ยไม่เป็นหรอกอะไรหรอกไปขาดมาแล้วหลายชั่วโมงเอ้า อย่างนี้ก็ไม่ต้องอยู่แล้วไปอยู่ที่อื่น อยู่ต้องเรียนหนังสือนะให้จบ อย่าไปเรียนแล้วตกซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ได้ ต้องได้ชั้นทุกปีทุกปีเพราะ ชั่วโมง ไอ้เวลาอายุเรามันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโยมอุปถากก็แก่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้มาวัดไม่ไหวแล้วเนี่ยไม่ไหวหรอกมาเล่นอยู่ได้ไม่ได้ พวกเราก็ต้องรีบๆทำหน้าที่ของตัวเอง นะ แล้ว รับผิดชอบ หน้าที่อะไรให้รับทำจริงๆอย่าไปทำเล่นอย่างสามเณรทำงานเนี่ยมันจะคุยกันทำไปเล่นไปไม่ได้สนใจว่าเวลาไหนถึงเวลาหรือยังทำเล่นไปเรื่อยๆอย่างนี้ลักษณะไม่รับผิดชอบเล่นไปเหมือนเด็กอมมือไม่ใช่เราไม่ใช่อมมือแล้วนะเป็นสามเณรแล้วเนี่ยเป็นเด็กโตแล้วรู้ภาษา